ผมก็บอกท่านผู้ชมไว้เมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วจำได้ไหมเฮ้ยว่ามันมีเตรียมคิดการใหญ่แล้วนะ จะต้องการถล่มพระแล้วนะทำลายพระพุทธศาสนาแล้วนะจำได้ไหมฮะบอกก่อนล่วงหน้าเลยก่อนเกิดหลวงตาแย้มนี่ซ้ำไป แล้วอย่างนี้ครับ ผู้สื่อข่าวเตรียมขยายข่าวออกไป ปรากฏว่า หลังจากนั้นก็เป็นไปตาม ที่เกิดขึ้นจริง เคสอย่างเช่นเคสหลวงตาแย้ม ก็มีข่าวออกมานะครับ แล้ว เมื่อวานนี้ทางองค์กรพุทธได้ไปประชุมกันปรากฏว่าทนายธรรมราช ได้ไปเยี่ยมหลวงตาแย้มแล้ว ปรากฏท่านก็บอกว่าท่านโดนตำรวจกล่อมให้ยอมรับฮะ เฮ้ยทำไมตำรวจมีหน้าที่กล่อมคนให้ยอมรับด้วยเหรอ ตำรวจไม่ไม่คิดที่จะพิทักษ์ความเป็นธรรมให้คณะสงฆ์บ้างเหรอ ทำไมไม่ให้พระท่านมีทนาย เอ่อเพื่อสืบหาความจริงกันล่ะ ทำไมต้องกล่อมให้ยอมรับบอกว่ายอมรับไปเถอะแล้วเดี๋ยวเรื่องก็จบจบง่ายๆเฮ้ยทางนั้นกองปราบมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเราส่งเรื่องภัยร้ายแรง นะครับ ของประเทศเลยนะหลักประเทศเราเลยนะ นะครับว่าให้ตรวจสอบว่ามีอาชญากรรมทางด้านเศรษฐกิจไหม แล้วมันอย่างนี้ฮะเดี๋ยวมาดูหน้าที่กองปราบกันนะฮะท่านผู้ชมครับหน้าที่กองปราบที่ต้องทำนะ ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ตอนนี้กองปราบทำงานอะไรกันแน่เนี่ย นี่ฮะท่านผู้ชมลอง search Google ดูฮะ ครับหน้าที่ของของ เอ่อกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ นะครับ ซี ไอ บี เนี่ยฮะ ซี ไอ บี เนี่ยตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย นะครับ หน้าที่จริงๆเขาต้องทำอะไรมาดูกันนะฮะ ซี ไอ บี เนี่ยนะฮะ ใครเป็นใครเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคนปัจจุบันเนี่ย จักรภพภูริเดชเหรอฮะท่านจักรภพภูริเดชใช่ไหม เนี่ยฮะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ซี ไอ บี นะครับ เอ่อมาดูหน้าที่นะครับวิสัยทัศน์พันธกิจ ซี ไอ บี นะฮะ ซี ไอ บี เอ่อหน้าที่นะครับป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะฮะ อาชญากรรมเฉพาะทางเช่นคดีค้ามนุษย์ อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับความมั่นคง อาชญากรรมเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค อาชญากรรมต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คดีที่เกิดขึ้นบนท้องถนนหลวงสถานีรถไฟหรือในน่าน น้ำไทยหรือคดีทุจริตของเจ้าหน้าที่ อาชญากรรมเกี่ยวที่มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนเป็นลักษณะขององค์กรอาชญากรรมหรือเกี่ยวพันหลายท้องที่ อาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลอาชญา อาชญากรรมข้ามชาติคดีก่อการร้าย ท่านผู้ชมครับที่ผมอ่านไปเนี่ยหน้าที่ของกองปราบเนี่ยของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย เนี่ยครับคือหน้าที่ คือหน้าที่ครับหน้าที่ กองปราบครับผมเห็นในนี้มันเขียนไว้แบบนี้จริงนะครับ และเรื่องที่อปสยื่นให้ฮะให้ตรวจสอบ นะครับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ก็ยังไงอะธนาคารอิสลามบริหารขาดทุนแล้วงบประมาณแผ่นดินไปจ่ายเป็นเกือบแสนล้านอย่างเงี้ยมันเป็นอาชญากรรมหรือเปล่า นะครับ เศรษฐกิจหรือเปล่า อาชญากรรมด้านคุ้มครองผู้บริโภคหรือเปล่า นะครับคนไทยที่ไม่ใช่อิสลามแต่ต้องมาเสียเงินแพงขึ้นน่ะเป็นแสนแสนล้านอย่างเงี้ยเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้อีกเงี้ยมันเป็นอาชญากรรมหรือเปล่า นะครับอาชญากรรมทางด้านความมั่นคงของประเทศหรือเปล่ามีการฆ่าคนไทยพุทธเนี่ยโดยเป้าหมายเลยคือคนไทยพุทธเนี่ยฆ่าพระฆ่าครู นะฮะจนสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้อ่ะ คนเกือบเจ็ดแปดแสนคนเหลือไม่ถึงแสนคนเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมความความมั่นคงหรือเปล่า แล้วทำไมกองปราบเงียบ ไม่ตรวจสอบแล้วฮะ กองปราบทำอะไรอยู่ครับ อาชญากรรมทางด้าน คดีทุจริตของเจ้าหน้าที่ เราได้ยื่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วมันมีมันไม่ตอบมามันมันมีเข้าข่ายการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ยกองปราบทำไมไม่ตรวจสอบให้เราครับ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องใหญ่ๆกองปราบไม่ทำฮะ แต่ไปทำคดี ที่เป็นเกี่ยวกับอีกอฟ แล้วการกระทำของอีกอฟนี่มันอาจมันเข้าข่ายอาชญากรรมหรือเปล่า ไปหลอกพระผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลย แล้วทำไมไม่จับตั้งแต่แรก